สวัสดีครับ กลับมาพบกับผมอีกครั้งครับกับนายออริจี้ครับวันนี้ก็ จะมาแกะกล่องครับเมนบอร์ดตัวแรงครับจากสำนัก ROG ครับวันนี้เรามี ROG Maximus G นะครับวันนี้เดี๋ยวไปแกะกล่องดูกันเลยดีกว่าครับเพื่อไม่เป็นการเสียเวลา มาดูกันเลยครับสำหรับ Maximus G นะครับบอกก่อนเลยว่า เขาได้หายไปสักพักหนึ่งถ้าสาวกจำได้นะครับ หลาย gen เลยนะครับอาจจะ 1-2 gen ด้วยซ้ำที่ ROG ผลิตเมนบอร์ดออกมานะครับคือหายไปเลยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าหายไปไหนนะครับแต่วันนี้เขากลับมาแล้วครับกับชิปเซ็ต Z390 นะครับ เดี๋ยวมีอะไรน่าสนใจนะครับผมจะแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับ ส่วนความพิเศษนะครับของ เมนบอร์ดรุ่นใหม่ของ ASUS นะครับตัว Gene ตัวนี้นะครับก็จะเป็นบอร์ดที่มีแรม2ช่องนะครับแล้วก็รองรับการติดตั้งนะครับร่วมกับ แรมแบบ DCD ครับหรือว่า Double Capacity นะครับแถวเดียวแถวละ32กิก2แถวรวมกัน64กิก ดังนั้นเนี่ยถ้าเมนบอร์ดเรามีแรมแค่2สล็อตใส่แรม64กิกเดี๋ยวนี้ทำได้แล้วนะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูทีหลังนะเดี๋ยววันนี้แกะ กล่องของ ROG Maximus Gene กันก่อนเลยนะครับ หน้าตากล่องครับตามนี้ให้ดูก่อน เล็กๆนะครับตัวนี้เป็น Micro ATX นะครับ Micro ATX มีด้านหลังกล่องนะครับก็จะบอกรายละเอียดกับนะครับเมนบอร์ดต่างๆไว้นะครับเดี๋ยว ผมว่าผมแกะให้ดูกันเลยดีกว่า ในกล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับผม นี่ครับ เมนบอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ Micro ATX แล้วก็อุปกรณ์ bundle จะอยู่ด้านข้างนะครับ เดี๋ยวเราแกะตัวเมนบอร์ดออกมาก่อนแล้วกัน ตัวเมนบอร์ดนะครับเดี๋ยวเราแกะดู bundle ก่อน มีอะไรบ้างคือกล่องมันจะแยกออกมาแบบนี้ครับ นี่ครับ มีอะไรบ้างก็จะมีพวกน็อตนะครับ M.2 นะครับแล้วก็ตัวที่เอาไว้ต่อกับ สายนะครับ สาย front panel ของเคสนะครับเพื่อจะได้เสียบกับลงเมนบอร์ดทีเดียวนะครับ M.2 น็อตนะครับแล้วก็มี Wi-Fi นะครับบอร์ดตัวนี้มี Wi-Fi มาให้นะครับเป็นน่าจะเป็นของ Intel ตัว AC นะครับ9560ครับ 2.4 ทับ5 กิกนะครับ MU MMIO นะครับรองรับ นะครับต่อไปก็สาย strip นะครับ สาย strip RGB มีให้เหมือนกันนะครับเอาไว้ต่อ กับเมนบอร์ดเพื่อพ่วงไปนะครับโดยตัวนี้มี 12 โวลต์นะครับเป็น 12 โวลต์ 4 pin เท่านั้นนะบอร์ดตัวนี้เท่าที่ทราบข้อมูลมานะครับ ตัวนี้ก็เป็นสาย SATA นะครับ มีให้ 2 เส้นนะครับ ตัวนี้น่าจะเป็น DIMM.2 นะครับ DIMM.2 เดี๋ยวผมแกะให้ดู เป็น DIMM.2 รุ่นใหม่นะครับ ที่มี sink แล้ว DIMM.2 รุ่นเก่าจะยังไม่มี sink ระบายความร้อนให้กับ M.2 นะครับ โดยในนี้ก็นะครับ จะสามารถติดตั้งนะครับ สามารถติดตั้ง M.2 นะครับ ที่เป็น PCI นะครับ X4 ได้อีก 2 ตัวในนี้นะครับ ต่อ RAID ได้นะครับ ต่อ RAID M2 ได้ในนี้นะครับ เดี๋ยวผมแกะให้ดูก่อนแล้วกันนะ คร่าวๆนะ ก่อนที่จะดูเมนบอร์ด ก็ต้องขันน็อตออกแบบนี้ คือรุ่นก่อนหน้านี้มันยังไม่มี sink นะครับ มันยังไม่มี sink ระบายความร้อนให้กับ M.2 นะ แต่ตัวใหม่เนี่ยมีแล้ว เดี๋ยวมาดูกันสักนิดหนึ่งนี่ครับ ก็จะมาพร้อมกับ Thermal Pad เรียบร้อยนะครับ ส่วนความยาวสูงสุดนะ แต่ละด้านเท่าที่ทราบ สูงสุดเนี่ย 2110 ได้เลยนะครับ ก็คือตัวที่มีความยาว 110 มิลใส่ได้นะครับ ก็จะมี 2 ฝั่งนะครับ ตามนี้อันนี้เป็นเรื่องของ M.2 นะ เป็น DIMM.2 ตัวใหม่นะครับ ที่มี sink ระบายความร้อนครับผม อุปกรณ์ bundle เดี๋ยวผมขอเก็บออกด้านนี้แล้วกันนะครับ ต่อไปก็สติ๊กเกอร์นะครับ ROG มีให้เหมือนเดิมนะ มีที่ติดสาย SATA นะครับ เอาไว้ mark ได้ว่าใส่อะไรลงไปนะครับ คล้ายๆเดิมแต่ว่าเหมือนตัวที่ติด ตัวที่เป็นแบบติดบัตรนะครับ เป็นขนาดไซส์บัตร ATM ไม่มีละนะ ตามนี้ ต่อไปก็เป็น DVD driver นะครับ มีให้เหมือนเดิมนะ แล้วก็โค้ดสำหรับลดสายเคเบิลนะครับ ที่เป็น cable sleeve จากทาง ROG นะ นี่จะเป็นที่รองแก้วน้ำหรือเปล่า น่าจะใช่ คู่มือ driver ครับ manual คู่ manual นะครับ มีให้เหมือนเดิมนะครับ ใครไม่เข้าใจก็แนะนำครับ กลับไปอ่านคู่มือก่อนเป็นอันดับแรกนะ ตามนั้น มาดูเมนบอร์ดกันต่อเลยดีกว่านะครับ ตัวหลักเลยนะ กล่องก็จะเป็นแบบนี้ครับ มีพลาสติกปิดไว้ด้านบนนะครับ แล้วก็ตัวเมนบอร์ดอยู่ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวขอเก็บของนิดนึง โอเคนะครับ ขนาดไซส์เมนบอร์ดอย่างที่บอกครับ ROG Maximus Gene นะจะเป็นขนาด Micro ATX นะครับ หน้าตาผมบอกเลยว่าหล่อเหลาเอาการนะครับ กับการกลับมาครั้งนี้ของเขานะครับ หายไปนานมากจริงๆนะครับ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดกันเลยดีกว่านะ โอเค เอาเรื่องของซ็อกเก็ตก่อนนะครับ ก็ ยังเป็น Intel นะครับ ที่เป็นซ็อกเก็ต LGA 1151 ใส่ได้ทั้งนะครับ Gen 8 และ Gen 9 นะครับ Coffee Lake Gen 8 Gen 9 ใส่ได้หมดนะครับ เหมือนเดิม ภาคจ่ายไฟนะครับ ภาคจ่ายไฟนะครับ ภาคจ่ายไฟเหมือน ตัวนี้นะครับ ออกแบบมาทั้งหมด 12 เฟสนะครับ ในนี้นะครับ 12 เฟส ใช้ MOSFET ที่มีคุณภาพสูงนะครับ จาก Power IR นะครับ ก็คือบอกเลยว่า เม็ดเดียวเป็นแบบ Single Package นะครับ จ่ายกระแสได้สูงนะครับ ตอนนี้เริ่มเอามาใช้แล้ว 12 เฟสนะครับ มี heatsink ระบายความร้อนครับ ตามนี้นี่ สองฝั่งนะครับ มี heat pipe ด้วยเดี๋ยวผมให้ดูนะครับ heatsink ทั้งสองฝั่งมี heat pipe นะครับ เชื่อมต่อกันนะครับ ส่วนภาคจ่ายไฟนะครับ ของแรมนะครับ แรมน่าจะเป็น 2 เฟสเหมือนเดิมนะ แรมอยู่ด้านใต้นะครับ sink M2 บังอยู่นะครับ เดี๋ยวมาดูช่องเสียบไฟเลี้ยงเสริม CPU ก่อน ออกแบบมาเผื่อ overclock เลยนะครับ ตัวนี้ก็ 12 โวลต์ 8 pin ให้มาเลย 2 ช่องนะดูใกล้ๆนะครับ 12 โวลต์ 8 pin 2 ช่องนะครับ ไม่แพ้ บอร์ดรุ่นใหญ่อย่าง Apex เลยนะครับ มีมาให้เหมือนกันเห็นไหม คือถ้าใครจำได้นะ บอร์ดตัวนี้เปิดตัวมาตอนแรก ทุบสถิติไปหลายรายการเกือบ 10 รายการเลยนะครับสถิติโลกพวก benchmark ต่างๆนะ ต่อไปแรมครับ บอร์ดตัวนี้ก็กลับมาเหลือทำแรมแค่ 2 ช่อง นะครับซอสแรมเหลือแค่ 2 ช่อง อย่างที่ผมบอกนะครับ คือเอาไว้เน้น overclock แรมอย่างเดียวนะครับ เมนบอร์ดที่ overclock แรมได้ bus ความเร็ว 4,700 4,800 นะครับ 4,500 ขึ้นไปเนี่ย ส่วนใหญ่นะครับ เมนบอร์ดจะเหลือแค่ 2 ช่องนะครับ 2 DIMM เท่านั้นนะครับ โดยแต่ละ DIMM นะครับ ช่องแรกนะครับจะเป็น DIMM A1 แล้วช่องที่ล่างนะครับก็จะเป็น B2 นะครับ ดังนั้นมีแค่ 2 ช่อง ถ้าเราใส่แรมธรรมดานะครับไซส์ปกติ แถวละ 16 กิกนะครับ ใส่ลงไปก็จะรวมกันเป็นทั้งหมด 32 แต่ถ้าต่อกับ SADARC นะครับ ตัวใหม่ที่เป็น Double Capacity นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูกันเอามาเสียบให้ดู มันจะสามารถใส่ได้สูงสุด 2 ช่องเนี่ย รวมกันแล้วเนี่ย ความจุนะครับสูงสุดเนี่ย จะอยู่ที่ 64 กิกเลยนะ ดูขนาดแรมครับ ใหญ่แค่ไหน ลองเทียบดูกันครับ กับแรมธรรมดา อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อน อันนี้ไซส์แรมธรรมดานะ และอันนี้เป็น SADARC ตัว DC DIMM นะครับ รออะไรครับ แกะเสียบให้ดูเลย นี่ครับ ตัวนี้นะครับ ถ้าสเปคผมจำไม่ผิดนะ คือมันมาเป็น bundle กับตัวจีนนะครับ เขาส่งมาคู่กัน น่าจะเป็น bus 3,200นะครับ CL 14 14 14 34 มี 2 ตัว ตัวละ 32 กิก นะครับ สเปคจะบอกไว้ตรงนี้นะครับ สเปคบอกไว้ตรงนี้ชัดเจนนะครับ ว่าเป็น แรมแถวละ 32 กิกนะครับ bus 3,200 CL14 นะ แถวละ 32 กิก คือแรมมันจะซ้อนกันข้างบนครับ PCB มันจะซ้อนกันขึ้นไปข้างบนนะครับ แรมมันจะใส่ อยู่ด้านในนะครับ เหมือนเอาแรม 2 ตัวมาต่อกันนะครับ อยู่ในแถวเดียวนะ แล้วก็มีไฟ RGB นิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็ แอบโฆษณาให้นิดหนึ่งนะ เพราะมาเป็น bundle ชุด test พร้อมกันนะ การติดตั้งเดี๋ยวผมใส่ให้ดู ใส่แล้วดูอลังการมาก เดี๋ยวเราใส่ให้ดูแป๊บหนึ่ง แล้วถ้าใส่เทียบกับ DIMM.2 ด้วยนะครับ ผมบอกเลยโคตรอลังการ นี่ครับ โคตรเท่ บอกเลย สูงมากสำหรับ DC DIMM นะครับ DC DIMM นะ มี 2 ค่ายนะครับ ก็มีทั้ง G Skill ก็ทำขายนะครับ แล้วก็มี Sadak นี่แหละที่ผมเห็นนะ ส่วนตัวนี้ก็เป็นรายละเอียดของเรื่อง DC DIMM นะครับ ถ้าของ Sadak ตัวนี้นะครับ bus สูงสุดที่ผมเห็นใน QVL list นะ น่าจะเป็น bus 3600 CL 17 19 19 สักอย่างนะสำหรับแรม DC DIMM นะครับ ตามนี้ โอเค ใส่ให้ดูแล้ว เอาออกก่อน ในเรื่องของแรมเรียบร้อยนะครับ ก็มีแค่ 2 ช่องนะครับ ถ้าเอาตาม XMP นะ ผมเห็นใน QVL list น่าจะมีแค่สูงสุด bus 4,600 นะครับ bus 4,600สำหรับแรมธรรมดาทั่วไปนะ ที่เป็นชิป Samsung B-Die ที่ใส่ได้ นะครับ แต่ถ้า recommended นะ 4,500 ถึง 4,600 เนี่ย ผมว่าโอเคแล้วสำหรับบอร์ดตัวนี้นะครับ ต่อไปครับ DIMM.2 เนี่ย เดี๋ยวเอาเสียบให้ดู ก็คือช่องที่เอาไว้เสียบตรงนี้แหละครับ เสียบ M.2 ขึ้นมามี 2 ตัว ตัวนี้จะวิ่งเข้า CPU โดยตรงนะ เพื่อความรวดเร็วนะครับ แต่มันจะแชร์ bandwidth ผมบอกกันเลยว่ามันจะแชร์ bandwidth ของ CPU ไป 4x นะครับ นี่เวลาใส่แล้วจะเป็นแบบนี้ เท่ๆนะครับ ตั้งขึ้นมา ใส่เสร็จแล้วก็เอา sink อีกด้านมาแปะนะครับเวลาใส่ M2 เสร็จ ก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้ นะครับ เท่ๆ อะไรอย่างนั้นนะฮะ นี่เป็น DIMM.2 นะครับ อันนี้บอกไว้ก่อนว่า config นะ เหมือนกับว่าเวลาเสียบ DIMM.2 ตรงนี้ไปที่ผมบอกว่ามันแชร์ bandwidth ของ CPU 4x ไปด้วย ช่อง เหมือนกับว่าช่อง PCI Express X16 ตัวนี้นะครับ มันจะถูกแชร์เป็น 8x ทันที นะครับ อันนี้ผมบอกไว้ก่อนเลยว่าถ้าตรงนี้นะครับถูกใช้งานเมื่อไหร่นะครับ มี M.2 เสียบเข้าไป ตรงนี้จะเหลือแค่ 8x นะครับ เลี่ยงไม่ได้ อันนี้บอกไว้ก่อนเลยนะ เดี๋ยวจะงงกันว่า ทำไมไม่เต็ม 16x นะครับ ส่วนช่องบนนะครับ ช่องบนก็จะเป็น 4x ยังมีให้อีก 1 อัน นะครับ มี 4x 1 ช่อง 16x 1 ช่อง แต่ถ้า DIMM.2 ถูกใช้ ตรงนี้ถูกแชร์เหลือ 8x เข้าใจตรงกันนะครับ ตามนี้นะครับ ส่วน ตัว PCI นะครับ M.2 PCIe X4 มันจะมีอีก 2 ช่องด้านล่าง เดี๋ยวผมแกะให้ดู มันจะมีซิงค์ M.2 ขนาดใหญ่นะ ตรงนี้ยาวๆ เห็นไหม ยาวๆเลย เดี๋ยวแกะให้ดูเลย เท่าที่ดูข้อมูลนะครับ เหมือนกับว่าจะใส่ที่เป็น SATA ไม่ได้นะ จะเป็น M2 PCIe ทั้งหมดนะครับ นี่ครับ ดูซิงค์กันก่อน โฟกัสไม่เอ่ย นี่ครับ ซิงค์ M.2 จะเป็นแบบนี้นะครับ ด้านหลังพลิกมา มีตัว Thermal Pad นะครับ ให้ทั้งสองด้านเลยนะครับ การติดตั้งลองดู มันจะหันชนเข้าหากัน หันชนเข้าหากันอย่างนี้นะครับ หนึ่งตัวอยู่ด้านบน ต่อมาตรงนี้นะครับ อีกตัวอยู่ด้านล่าง ต่อเข้ามาตรงนี้ ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผม เก็บน็อตก่อนนะ โอเค ต่อไปครับ M.2 นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ รองรับ Optane Memory ด้วยนะครับ อันนี้บอกไว้ก่อน มาดูปุ่มต่างๆกันต่อครับ ปุ่มต่างๆนะครับ ถ้าดูในส่วนของตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของ MemOK จะเป็นตัวใหม่แล้วนะครับ MemOK MemOK 2 นะครับ ก็คือ เวลาเราปรับ bus แรม overclock แรม bus สูงๆนะครับ แล้วมันไม่บูตระบบจะจัดการลองคำนวณ bus ที่ควรจะบูตได้ อย่างเช่นปรับ 4,500 ไม่บูตมันอาจจะลองคำนวณเองแล้วบูตขึ้นมาที่ 4,400 ให้เราอะไรอย่างนี้นะครับ อยู่ตรงนี้ ถ้าไม่ต้องการใช้นะครับ MemOK เวอร์ชัน2 ก็กดสวิตช์ปิดได้เลย ก็จะทำงานแบบเดิมนะครับ ต่อไปครับตรงนี้เป็น debug post นะครับ แสดง สถานะตอนบูตนะครับของเมนบอร์ดนะครับ ไปตรงนี้นะครับก็จะเป็นในส่วนของ LN2 mode นะครับ ก็จะเป็น jumper ให้สับเหมือนเดิมอยู่ตรงนี้นะครับ ใครเล่น LN2 ก็อย่าลืมมาสับด้วยนะครับ การสับ LN2 mode นะครับ ก็จะช่วยให้ไฟแรมปรับได้เกิน 2 โวลต์ด้วยนะครับ รวมถึงไฟอื่นๆด้วยนะครับ ต่อไปครับสวิตช์ถัดมานะครับ ก็น่าจะเป็นตัว Pause Mode นะครับ แล้วก็ ในส่วนของ RSVD นะครับ RSVD ก็คือเอาไว้กัน cold bug cold boot ตอนเล่น LN2 นะครับ Start นะครับ อยู่ตรงนี้ปุ่ม Start แล้วก็ปุ่ม Reset นะครับ ปุ่ม Reset น่าจะเป็นปุ่มสีขาวนะครับ ตรงกลางน่าจะเป็นปุ่ม Retry Button นะครับ แล้วก็ตัวล่าง จะเป็น Safe Boot Safe Boot ก็คือเวลา overclock แล้วไม่บูตเลยนะครับ กด 1 ครั้งเดี๋ยวมันเข้า BIOS ให้เลย โดยที่ไม่ต้องรอ Retraining อะไรทั้งสิ้นนะครับ แต่มันก็ไม่ได้ลบค่าต่างๆ เหมือนปุ่ม KCMOS นะครับ ส่วนปุ่มตรงกลางเนี่ย retry เวลา overclock แรมหนักๆนะครับ แรมบูตบ้างไม่บูตบ้าง อยากทำการ retraining ให้มันบูตให้ได้ก็ลองกดปุ่มนี้นะครับ ปุ่มกลางนะครับ สีดำตรงกลางเนี่ย ให้มันบูตนะครับ ถ้าไม่บูตก็กด safe นะครับ safe boot จะง่ายกว่า ต่อไปครับช่องเสียบ ไฟเลี้ยงหลักเมนบอร์ดนะครับ24 pin ATX อยู่ตรงนี้นะครับ ถัดมาก็เป็น USB Front Panel ครับ 3.0 นะครับ 3.1 Gen 2 นะครับ Type C ก็มีให้ 1 อันตรงนี้นะครับ เอาไว้เสียบกับเมนบอร์ด SATA นะครับ SATA เหลือแค่ 4 ตัวนะครับ 4 ช่อง 1 2 3 4 นะครับ ช่อง SATA นะเหลือแค่ 4 ช่องนะครับ ตามนี้น่าจะรับ RAID นะเหมือนเดิมนะ 0150 นะครับ ต่อไปครับ เรื่องของแสงสี RGB นะครับ สาย strip ต่อได้ครับ มีอยู่ 2 จุด จุดแรกไว้ตรงนี้ครับ ด้านบนเมนบอร์ดนะครับ ตรงนี้เป็น 4 pin 12 โวลต์เท่านั้นนะครับ ตัวแรกอยู่ตรงนี้นะครับ แล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นแบบแนวนอนอยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ 5 โวลต์ addressable ดูแล้วไม่มีนะครับ Add header ไม่มีนะครับ บอร์ดรุ่นนี้ไม่เหมือนจะไม่รับนะครับ มีแต่ 4 pin 12 โวลต์ RGB เท่านั้นนะครับ ส่วนที่ซิงค์ระบายความร้อนนะครับของตัว PCH นะครับ Z390 ก็จะออกมาแนวๆหน่อยนะครับ มันจะเป็นในทรงคล้ายๆแบบยังไงอะเหมือนปืนก็ไม่ใช่ครับ มันจะเป็นแบบนี้ แล้วก็เว้นมาตรงนี้ เวลาเปิดใช้งานนะครับ มันจะมี RGB โผล่ขึ้นมาตรงนี้นะครับ ROG Gene อะไรอย่างนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งครับที่แสดงแสงสี RGB ได้ก็คือตรงบริเวณโลโก้ตรง cover back IO ตรงนี้นะครับ ที่ปิดไว้ ตรงนี้สามารถแสดงแสง RGB ได้ แล้วก็จุดอื่นๆนะครับ ก็น่าจะเป็นในส่วนของรอบๆเมนบอร์ดนะครับ ที่สามารถแสดง RGB ได้ เดี๋ยวผมให้ดู RGB ด้านหลังนะครับ เป็นเม็ดแบบนี้นะครับ ก็จะอยู่รอบๆเมนบอร์ดนะครับ ประมาณนี้นะ ซาวนะครับ ระบบเสียง ก็ยังคงเป็น Suprim FX เหมือนเดิมครับ Suprim FX ตัวนี้นะ ก็เป็นชิป S1220 นะครับ ตัวพิเศษ ก็ให้รายละเอียดเสียง32 บิตนะครับทับ 192K Playback นะครับ ตัวนี้ ระบบเสียงก็ยังเจ๋งเหมือนเดิมนะครับ จุดวัดไฟอยู่ใกล้ๆกับช่องเสียงเลยครับ ช่องเสียบที่เป็น front panel นะครับ ตรงนี้สังเกตนะครับ ใครที่ overclock แล้วอยากจะเช็คไฟเมนบอร์ดนะครับ ไฟ CPU นะ ไฟ SA ไฟ IO ไฟแรมต่างๆนะครับ ก็ตามนี้เลยนะครับ มันจะมีจุด ground ให้ด้วยนะครับ ตรงนี้เอาไว้วัดไฟอย่างเดียวนะ ประมาณนี้ครับผม ช่องเสียบ PCI Express X16 นะครับ ตัวนี้ก็ติดตั้ง Safe Slot ให้เรียบร้อยนะครับ แข็งแรงนะครับ เพราะมันมีกรอบเหล็กหุ้มอยู่ การ์ดจอรุ่นใหญ่ๆ หนักๆ นะครับ ใส่ลงไปไม่บิดหักแตกงอง่ายนะครับ ก็มี Safe Slot ติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับ ต่อไปนะครับ มาดูในส่วนของ LAN กับระบบ Wireless นะครับ ที่ผมแนะนำไปข้างต้นเทปแล้วนะครับ LAN ยังคงใช้ Gigabit LAN ของค่าย Intel นะครับ ตรงนี้ Intel ตัว i219V นะครับ Gigabit LAN มีให้ 1 ช่องนะครับ ส่วน Wi-Fi นะครับ ตามนี้เลย จะมาพร้อมกับโมดูล Bluetooth 5.0 ด้วยนะครับ เปิด Bluetooth ใช้เลย ส่วน Wi-Fi ก็มีเสาให้ต่อนะครับ เมื่อกี้ผมให้ดูไปแล้วนะครับ dongle มันเป็น 2.4/5 กิกนะครับ ความเร็วน่าจะ 1.73 กิกนะ เป็นของ Intel ตัว AC 9 9560 นะครับ 9560 ซาวก็ตามนี้นะครับ Audio Output นะครับ เสียบได้เหมือนเดิมนะครับ ต่อไปครับ USB นะครับ สังเกตง่ายๆนะครับ ว่าตัวไหนเป็นพอร์ต 10 กิก ลองสังเกตดูตรงนี้ครับ ช่องสีแดง ลองดูครับ มันจะเขียนว่า SS นะครับ 10 มันจะมีเลข 10 อยู่เห็นไหม ตรงนี้ แสดงว่า 2 ช่องเนี่ยครับ ช่องสีแดงทั้งหมดเนี่ยเป็น USB 10 กิกะบิตเลยนะครับ ความเร็วนะครับ ช่องสีแดง เรามี Type C ให้ใช้ด้านหลังด้วยนะครับ 2 ช่องนี้นะครับ USB 2.0 อยู่ด้านบนนะครับ 2 อันนะครับ มาพร้อมกับ PS2 เมาส์หรือคีย์บอร์ดรุ่นโบราณ ใส่ได้อยู่นะครับ ช่อง Clear CMOS นะครับ ปุ่ม Clear CMOS อยู่ตรงนี้นะครับ ปุ่ม Clear CMOS ตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็เป็นตัว Flashback นะครับ BIOS Flashback อยู่ข้างล่าง BIOS Flashback เนี่ย มันจะมีช่องระบุอยู่นะครับ เห็นไหม ตัวไหนที่ช่องไหนที่รองรับ BIOS Flashback มันจะเขียนว่าช่อง BIOS แล้วจะมีกรอบสีขาวหุ้มอยู่นะครับ ก็คือช่อง USB ตรงนี้นี่เอง ที่รองรับ BIOS Flashback วิธีกดนะครับก็คือเอาไฟล์ BIOS นะครับ เปลี่ยนชื่อใส่เข้าไปนะครับ กดปุ่มนี้ค้างไว้ 3 วินะครับ CPU ไม่ต้องต่อ ต่อแต่ไฟ supply เข้ามาอย่างเดียว แรมก็ไม่ต้องต่อนะครับ เดี๋ยวมา Recovery เองนะครับ ส่วนรายละเอียดก็เดี๋ยวไปดูเทปเก่าๆได้นะครับ ผมเคยอัพไว้แล้ว วิธีใช้ BIOS Flashback ของ ROG Maximus Gene นะครับ โดยรวมก็ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้ มีอะไรอีกยังมีช่อง HDMI อีกช่องนะครับ ตรงนี้ ตัวนี้ถ้าดูข้อมูลไม่ผิดนะครับ เป็น HDMI 1.4B นะครับ ตรงนี้นะครับ HDMI 1.4B นะครับ 1 ช่อง ด้านหลังให้ดูอีกทีหนึ่งครับ ก็เล็กๆ โล่งๆ ไม่มีการติด Heatsink หรือ Backplate อะไรเลยนะครับ ก็จะมี cap post cap บางส่วนอยู่ด้านหลังนะครับ ตั้งตรงนี้นะครับ หลัง ระหว่างช่องแรมกับช่อง DIMM.2 นะครับ นี่ก็เป็นหน้าตาเมนบอร์ดโล่งๆ ที่ไม่มีการติดตั้ง Heatsink M.2 นะครับ ตรงนี้ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ส่วนผลการรีวิวนะครับ คู่กับ RAM DC DIMM นะครับ เดี๋ยวแปะให้ดูใน clockmup.com แน่นอนครับ สำหรับวันนี้นะครับ ผมก็ต้อง ขอจบการนำเสนอครับเมนบอร์ดนะ แกะกล่องให้ดูกันละสำหรับในรุ่น ROG Maximus Gene ไว้เพียงเท่านี้ก่อนครับ เดี๋ยวพบกันใหม่ เทปหน้านะครับ สวัสดีครับ วันนี้ขอตัวลาก่อน